สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับทิวลี่ทวินช็อกโกแลตโรสนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นทิวลี่ที่ออกทุกวาเลนไทน์นะครับ ก็ช่วงวาเลนไทน์ของทุกปีนะครับ ก็จะมีทิวลี่ตัวนี้ออกมานะครับ ก็ปีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นอะไรสตรอเบอรี่ไส้สตรอเบอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ปีนี้เขาเปลี่ยนนะครับ เป็นช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็กุหลาบนะจ๊ะ แล้วตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ จาก from จาก to นะครับ ก็คือจากใครถึงใครนะครับ เวลาที่เราชอบใครนะครับสมัยเด็กๆนะครับ เราก็ส่งอันนี้ให้แหละครับ <laughs> ก็นะครับเป็นการส่งความรักแบบประหยัดประหยัดนะครับ เป็นการส่งแบบความรู้สึกดีๆแบบประหยัดประหยัดนะครับ ในช่วงวาเลนไทน์เนาะเพราะว่าเด็กนะครับ ก็ไม่ค่อยมีตังค์กันหรอกครับสมัยเด็กๆนะครับ อ่ากับชื่อภาษาไทยนะครับเขาเขียนว่าเวเฟอร์สอดไส้ครีมกลิ่นกุหลาบเคลือบช็อกโกแลตนะครับมาเดี๋ยวจะชิมกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างอาจารย์อ่าแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้มี แป้งสาลี นม ผลิตภัณฑ์จากนม เลซิตินจากถั่วเหลือง และธัญพืชที่มีส่วนประกอบของกลูเทน ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ อันนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่วะสิบหกบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดสิบหกบาท แล้วได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหารสิบหก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด อ่ะ สองบาทกว่าๆนะครับ อาจารย์นี่ก็ได้เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่อย่างนี้ มาแกะดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ชิ้นละสองบาทนิดๆน่ะ นี่ โอเคนะ เฮ้ย หอมกลิ่นกุหลาบนะ หอมเหมือนกลิ่นชากุหลาบเลย เฮ้ยเขาทำกลิ่นดี โอเค คราวนี้ชิมรสชาติ อ่ะ กินเสร็จแล้วรีวิวรสชาติได้ครับ เขาบอกนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย มันก็คือ ทิวลี่ช็อกโกแลต ไอ้ตัวธรรมดาแหละ แต่ว่า เฮ้ย เวลากัดไปอ่ะ เนื่องจากเขาใส่กลิ่นกุหลาบมาได้ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลากัดไปก็ ไม่ไรทิวลี่ธรรมดาคือ เฮ้ย มันมีรสชาติของกุหลาบเข้ามานะครับ คราวเนี้ย เราไม่อยากจะโจมตีนะ เพราะมันของราคาสองบาท มันก็ตามราคานะครับ คือว่า มันก็ตกอนละบาทนิดๆนะเนาะ ดังนั้นเนี่ยกลิ่นกุหลาบเขาอะใส่แรงเกินไปนะครับ คือว่าถ้าเกิดใครอะ เรียกว่าอะไรอะชอบกลิ่นกุหลาบอ่อนๆจะไม่ใช่นะครับ อันนี้คือกลิ่นกุหลาบแบบแรงเลยจ้ะ แรงเลย ดังนั้นก็นะครับ มันก็จะพยายามสื่อสารความหมายนะครับของความรักนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครอะ กินขนมนะครับ ไอ้กุหลาบอะที่มันราคาแพงๆอะอันนั้นกุหลาบอ่อนๆออกมา แต่วันนี้อันตกอนละบาทนิดๆไง ของก็ต้องตามราคานะครับ ดังนั้นเนี่ยกลิ่นกุหลาบเขาจะมีความแรงหน่อยนะครับ ไม่ได้มีความเป็นอะไร ตามเกรดอะตามเกรด <laughs> นะครับ มันก็จะมีความออกแรงนิดนึงนะครับ ก็คือกัดไปข้างนอกอะก็คือทิวลี่รสช็อกโกแลตธรรมดาแต่ว่ากลิ่นกุหลาบที่มาอยู่ข้างในอ่ะมันจะแรงไปนิดนึงนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็แต่ว่าถ้าเทียบกับราคานะครับ มันก็ต้องให้ให้ผ่านอ่ะ <laughs> ก็ของก็ตามราคาเราจะแบบกลิ่นกุหลาบแบบของแพงๆไม่ได้หรอกครับ โอเคครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ สมกับราคานะครับ ของราคาขนาดนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ สมควรกับราคาละ โอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ